รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย กลมวย คือเทคนิคเฉพาะของนักมวย ซึ่งนักมวยแต่ละคนจะมีเทคนิคเฉพาะตัวที่แตกต่างกันไป เพื่อพิชิตคู่ต่อสู้ให้เด็ดขาด ท่านผู้ชมสามารถทำความรู้จักกับท่ากลมวยดังต่อไปนี้ ท่าที่หนึ่ง ท่าฤาษีบทยา ฝ่ายรุกวิ่งเข้าหาฝ่ายรับ เท้าซ้ายเหยียบที่ต้นขาขวาของฝ่ายรับ เท้าขวาเหยียบที่หัวไหล่ ใช้หมัดซ้ายจับต้นคอฝ่ายรับ พร้อมกับกระแทกศอกขวาที่กลางกระหม่อมของฝ่ายรับ ฝ่ายรับเตรียมพร้อมยืนในลักษณะที่เท้านำเท้าตามในท่าจอดมวย ท่าที่สอง พระรามเดินดง ฝ่ายรุก เดินมวยเข้าเตะเท้าขวาระดับชายโครง มือทั้งสองตั้งมั่น ฝ่ายรับ พุ่งตัวยกเท้าซ้ายขึ้นเหยียบระดับหน้าตักของเท้าที่เตะมา พร้อมกับส่งแรงพุ่งเข่าขวาให้สัมผัสกับแรง ที่คู่ต่อสู้เตะมาผ่านทางเท้าซ้ายที่เหยียบ ในลักษณะแรงส่งเข้าสู่ลูกคาง หรือยอดอกตัวก็ลอยโด่งขึ้น เพราะแรงส่งของเท้าที่เตะมาเต็มแรง ท่าที่สาม พระรามเหยียบลงกา ฝ่ายรุก พุ่งเข้าหาฝ่ายรับ ก้าวเท้าซ้ายขึ้นเหยียบต้นขาซ้ายของฝ่ายรับ พลิกตัวไปทางซ้าย ใช้เท้าขวาเหยียบศีรษะ ด้านข้างของฝ่ายรับ ฝ่ายรับยืนในท่าจดมวยในลักษณะเท้านำเท้าตาม จดมวยตั้งมั่น ท่าที่สี่ บั่นเศียรทศกัณฐ์ ฝ่ายรุก พุ่งเข้าหาฝ่ายรับ ยกเข่าตั้งขึ้น พุ่งใส่บ่าทั้งสองข้างของฝ่ายรับ พร้อมกับกระแทกศอกทั้งสองข้าง ลงที่ศีรษะของฝ่ายรับ ฝ่ายรับยืนอยู่ในลักษณะพร้อมที่จะต่อสู้จดมวยตั้งมั่น ท่าที่ห้า นกคุ้มเข้ารัง ฝ่ายรุกเดินเข้าหาโดยเปิดช่องว่างส่วนอกไว้ ฝ่ายรับกระโดดพุ่งตัวพร้อมคูตัวในลักษณะหมัดทั้งสองป้องปิดจากอกตลอดศีรษะ เข่างอขึ้นปิดท้องคล้ายนกคุ้มพุ่งกระแทกคู่ต่อสู้ โดยหมัดกระแทกที่คาง ศอกกระแทกที่ลิ้นปี่ ขากระแทกที่ท้องอย่างแรง ท่าที่หก ม้าดีดกะโหลก ฝ่ายรุก ยืนหันข้างให้ฝ่ายรับ เหวี่ยงแขนทั้งสองข้างไปทางซ้ายคล้ายตีลังกา และใช้เท้าเตะที่ใบหน้าของฝ่ายรับ ฝ่ายรับ ยืนจดมวยในท่าเตรียมพร้อมออกอาวุธ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสามารถนำกลมวยไปฝึกที่บ้านได้ สามารถป้องกันตัวในชีวิตประจำวันได้ สำหรับวิดีโอนี้กระผมขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ให้การรับชมเป็นอย่างดี ไว้รับชมวิดีโอชุดต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ประดุจเหล็กในคมไวและแข็งแกร่งที่สุดด้วยแรงสิ้นด้วยรำตามท่าไหว ครูมวยมีรำไหวครูมงคลชัยโชว์แม่ไม้มวยไทยขับไล่ศัตรู ประดุจเหล็กในคมไวและแข็งแกร่ง